เยี่ยมเลยค่ะ แบบนี้นะคะ ต้องซื้อไปฝากพ่อกับแม่คนละแก้วแล้วนะคะ เดี๋ยวมาเรามาลองเค้กลอดช่องกันบ้างนะคะ เค้กลอดช่องนะคะ แล้วก็เป็นน้ำปั่นลอดช่องเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่า น้ำปั่นลอดช่องก่อนเลย แนะนำเลยนะคะเพื่อนๆร้อนนี้ต้องมี น้ำลอดช่องปั่นนะคะ กับเค้กลอดช่องค่ะ
ต่อกันที่ก๋วย
เดี๋ยวลองอันนี้อีกสักแก้วนะคะโอ้ยอีกสักแก้ว <laughs> อีกสักทีนะคะ อร่อยมาก เขาให้หลอดมาแบบว่าที่ใหญ่นิดนึงนะคะ เพราะว่าเราอีกสักคำนะคะ ข้างหน้าเขาจะเป็นแบบว่า อ่า อะไรล่ะลอดช่องเนาะ แล้วข้างล่างจะเป็นเหมือนขนมปังนะคะ เค้กลอดช่องนะคะ แล้วก็เป็นน้ำปั่นลอดช่องเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่า น้ำปั่นลอดช่องก่อนเลย อร่อย อร่อย อืม อร่อย อร่อย อืม อร่อย อร่อย อืม เยี่ยมเลยค่ะ แบบนี้นะคะ ต้องซื้อไปฝากพ่อกับแม่คนละแก้วแล้วนะคะ เดี๋ยวมาเรามาลองเค้กลอดช่องกันบ้างนะคะละมุนลิ้นมากเลยนะคะ แบบว่านุ่มละมุนลิ้นมากเลยค่ะ ว้าว แบบว่าละลายในปากเลย แนะนำเลยนะคะเพื่อนๆร้อนนี้ต้องมี น้ำลอดช่องปั่นนะคะ กับเค้กลอดช่องค่ะ
ต่อกันที่ก๋วยเมนูหนึ่งนะคะ เป็นของคุณแฟนและของคุณหลานสาวนะคะ ก็คือหมูสเต๊กค่ะน่าทานมากๆค่ะ มาต่อกันที่น้ำมะยงชิดค่ะ จะบอกว่าอันนี้ก็คือออกเปรี้ยวปลาแรมปลาแรมนะคะกำลังดีเลยค่ะส้มชอบอันนี้นะคะ นี่ค่ะหน้าตาของน้ำ
เยี่ยมเลยค่ะ แบบนี้นะคะ ต้องซื้อไปฝากพ่อกับแม่คนละแก้วแล้วนะคะ เดี๋ยวมาเรามาลองเค้กลอดช่องกันบ้างนะคะ จะสามารถดูดลอดช่องขึ้นหลอดไปได้ด้วยนะคะ อันนี้แนะนำเลยนะคะ อันนี้อร่อยมาก อันนี้ก็แบบว่าละมุนลิ้นสุดๆไปเลยค่ะ
แรมปลาแรมนะคะกำลังดีเลยค่ะส้มชอบอันนี้นะคะ นี่ค่ะหน้าตาของน้ำเมนูหนึ่งนะคะ เป็นของคุณแฟนและของคุณหลานสาวนะคะ ก็คือหมูสเต๊กค่ะน่าทานมากๆค่ะ มาต่อกันที่น้ำมะยงชิดค่ะ จะบอกว่าอันนี้ก็คือออกเปรี้ยวปลา
นี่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 แบบนี้แบบนี้แบบว้าวดูดูดู อร่อยอร่อย อืม เยี่ยมเลยค่ะแบบนี้นะคะต้องซื้อไปฝากพ่อกับแม่คนละแก้วแล้วนะคะ เดี๋ยวมาเรามาลองเค้กลอดช่องกันบ้างนะคะ เยี่ยมเลยค่ะแบบนี้นะคะต้องซื้อไปฝากพ่อกับแม่คนละแก้วแล้วนะคะ เดี๋ยวมาเรามาลองเค้กลอดช่องกันบ้างนะคะ
เมนูหนึ่งนะคะเป็นของคุณแฟนและของคุณหลานสาวนะคะก็คือหมูสเต๊กค่ะน่าทานมากๆค่ะ มาต่อกันที่น้ำมะยงชิดค่ะจะบอกว่าอันนี้ก็คือออกเปรี้ยว
นี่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 แบบนี้แบบนี้แบบว้าวดูดูดูมากเลยนะแบบว่าหวานละมุนแบบหวานกำลังดีนะคะไม่ถึงกับหวานปรี๊ดมากนะ หวานละมุนกำลังดีเลยค่ะแล้วก็ได้ feel ของแบบว่าลอดช่องด้วยนะหวานหวาน นี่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 แบบนี้แบบนี้แบบว้าวดูดูดู อืม จะบอกว่าได้ลอดช่องอยู่ในปากเลยค่ะแบบว่าอร่อยมากเลยนะแบบว่าหวานละมุนแบบหวานกำลังดีนะคะไม่ถึงกับหวานปรี๊ดมากนะ หวานละมุนกำลังดีเลยค่ะแล้วก็ได้ feel ของแบบว่าลอดช่องด้วยนะหวานหวานเค้กลอดช่องนะคะแล้วก็เป็นน้ำปั่นลอดช่องเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่า น้ำปั่นลอดช่องก่อนเลย เยี่ยมเลยค่ะแบบนี้นะคะต้องซื้อไปฝากพ่อกับแม่คนละแก้วแล้วนะคะ เดี๋ยวมาเรามาลองเค้กลอดช่องกันบ้างนะคะ
ดูความนุ่มเด้งของเค้กลอดช่องของเรานะคะแบบเป็นยังไงคะเพื่อนๆน่ากินมากเลยค่ะ
ใช้ได้ นี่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 แบบนี้แบบนี้แบบว้าวดูดูดู
เตี๋ยวหลอดอีกสักจานนะคะอันนี้เป็นของหลานสาวกับของคุณแฟนค่ะ ราดน้ำลงไปเลยนะคะก๋วยเตี๋ยวหลอดจานนี้ก็คือน่ากินมากๆเลยนะคะ อีก
มากเลยนะแบบว่าหวานละมุนแบบหวานกำลังดีนะคะไม่ถึงกับหวานปรี๊ดมากนะ หวานละมุนกำลังดีเลยค่ะแล้วก็ได้ feel ของแบบว่าลอดช่องด้วยนะหวานหวาน นี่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 แบบนี้แบบนี้แบบว้าวดูดูดู อร่อยอร่อย อืม มากเลยนะแบบว่าหวานละมุนแบบหวานกำลังดีนะคะไม่ถึงกับหวานปรี๊ดมากนะ หวานละมุนกำลังดีเลยค่ะแล้วก็ได้ feel ของแบบว่าลอดช่องด้วยนะหวานหวาน เยี่ยมเลยค่ะแบบนี้นะคะต้องซื้อไปฝากพ่อกับแม่คนละแก้วแล้วนะคะ เดี๋ยวมาเรามาลองเค้กลอดช่องกันบ้างนะคะ แนะนำเลยนะคะเพื่อนๆร้อนนี้ต้องมี น้ำลอดช่องปั่นนะคะกับเค้กลอดช่องค่ะ
ต่อกันที่ก๋วย
อีกสักคำนะคะ ข้างหน้าเขาจะเป็นแบบว่าอ่าอะไรล่ะลอดช่องเนาะแล้วข้างล่างจะเป็นเหมือน ขนมปังนะคะ
เตี๋ยวหลอดอีกสักจานนะคะอันนี้เป็นของหลานสาวกับของคุณแฟนค่ะ ราดน้ำลงไปเลยนะคะก๋วยเตี๋ยวหลอดจานนี้ก็คือน่ากินมากๆเลยนะคะ
เค้กลอดช่องนะคะ แล้วก็เป็นน้ำปั่นลอดช่องเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่า น้ำปั่นลอดช่องก่อนเลย อร่อยอร่อย อืม เยี่ยมเลยค่ะ แบบนี้นะคะ ต้องซื้อไปฝากพ่อกับแม่คนละแก้วแล้วนะคะ เดี๋ยวมาเรามาลองเค้กลอดช่องกันบ้างนะคะ
ดูความนุ่มเด้งของเค้กลอดช่องของเรานะคะ แบบเป็นยังไงคะเพื่อนๆ น่ากินมากเลยค่ะ
ใช้ได้มากเลยนะ แบบว่าหวานละมุนแบบหวานกำลังดีนะคะ ไม่ถึงกับหวานปรี๊ดมากนะ หวานละมุนกำลังดีเลยค่ะ แล้วก็ได้ feel ของแบบว่าลอดช่องด้วยนะ หวานหวานเยี่ยมเลยค่ะ แบบนี้นะคะ ต้องซื้อไปฝากพ่อกับแม่คนละแก้วแล้วนะคะ เดี๋ยวมาเรามาลองเค้กลอดช่องกันบ้างนะคะ
น้ำปั่นลอดช่องค่ะ
นี่เลยเค้กลอดช่องนะคะ
วันนี้นะคะ เราหนีร้อนมาพึ่งเย็นกันที่คาเฟ่ใกล้ๆบ้านนะคะ กับนี่เลยค่ะ
น้ำปั่นลอดช่องค่ะ
นี่เลยเค้กลอดช่องนะคะ
วันนี้นะคะ เราหนีร้อนมาพึ่งเย็นกันที่คาเฟ่ใกล้ๆบ้านนะคะ กับนี่เลยค่ะ
ดูความนุ่มเด้งของเค้กลอดช่องของเรานะคะ แบบเป็นยังไงคะเพื่อนๆ น่ากินมากเลยค่ะ
ใช้ได้เค้กลอดช่องนะคะ แล้วก็เป็นน้ำปั่นลอดช่องเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่า น้ำปั่นลอดช่องก่อนเลย อืม จะบอกว่าได้ลอดช่องอยู่ในปากเลยค่ะ แบบว่าอร่อย
แลมปะแลมนะคะกำลังดีเลยค่ะ ส้มชอบอันนี้นะคะ นี่ค่ะหน้าตาของน้ำ
เดี๋ยวลองอันนี้อีกสักแก้วนะคะ โอ้ยอีกสักแก้ว <laughs> อีกสักทีนะคะ อร่อยมาก เขาให้หลอดมาแบบว่าที่ใหญ่นิดนึงนะคะ เพราะว่าเรา นี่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 แบบนี้แบบนี้แบบว้าวดูดูดู
เตี๋ยวหลอดอีกสักจานนะคะ อันนี้เป็นของหลานสาวกับของคุณแฟนค่ะ ราดน้ำลงไปเลยนะคะก๋วยเตี๋ยวหลอดจานนี้ก็คือน่ากินมากๆเลยนะคะ
เค้กลอดช่องนะคะ แล้วก็เป็นน้ำปั่นลอดช่องเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่า น้ำปั่นลอดช่องก่อนเลย นี่นะคะ เดี๋ยวลองสักคำอืมเค้กลอดช่องก็อร่อยนะคะ อร่อยเลย อร่อยเลย ใช้ได้ ใช้ได้ ใช้ได้
วันหยุดนี้พามาชิมเค้กลอดช่องของขึ้นชื่อจังหวัดเราค่ะ วันหยุดนี้เราหนีร้อนมาพึ่งเย็นกันที่คาเฟ่เย็นๆนะคะ ใกล้ๆบ้านเลยค่ะ มาถึง
อีกสักคำนะคะ ข้างหน้าเขาจะเป็นแบบว่า อ่า อะไรล่ะ ลอดช่องเนาะ แล้วข้างล่างจะเป็นเหมือน ขนมปังนะคะ นี่แหละค่ะ เดี๋ยวลองสักคำอืม เค้กลอดช่องก็อร่อยนะคะ อร่อยเลย อร่อยเลย ใช้ได้ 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 จะสามารถดูดลอดช่องขึ้นหลอดไปได้ด้วยนะคะ อันนี้แนะนำเลยนะคะอันนี้อร่อยมากอันนี้ก็แบบว่าละมุนลิ้นสุดๆไปเลยค่ะ มากเลยนะแบบว่าหวานละมุนแบบหวานกำลังดีนะคะไม่ถึงกับหวานปรี๊ดมากนะ หวานละมุนกำลังดีเลยค่ะแล้วก็ได้ feel ของแบบว่าลอดช่องเลยนะหวานหวาน
แลมปะแลมนะคะกำลังดีเลยค่ะส้มชอบอันนี้นะคะ นี่ค่ะหน้าตาของน้ำ
ละมุนลิ้นมากเลยนะคะแบบว่านุ่มละมุนลิ้นมากเลยค่ะ ว้าวแบบว่า ละลายในปากเลยจะสามารถดูดลอดช่องขึ้นหลอดไปได้ด้วยนะคะ อันนี้แนะนำเลยนะคะอันนี้อร่อยมากอันนี้ก็แบบว่าละมุนลิ้นสุดๆไปเลยค่ะ
วันหยุดนี้พามาชิมเค้กลอดช่องของขึ้นชื่อจังหวัดเราค่ะวันหยุดนี้เราหนีร้อนมาพึ่งเย็นกันที่คาเฟ่เย็นๆนะคะใกล้ๆบ้านเลยค่ะมาถึงวันหยุดนี้พามาชิมเค้กลอดช่องของขึ้นชื่อจังหวัดเราค่ะวันหยุดนี้เราหนีร้อนมาพึ่งเย็นกันที่คาเฟ่เย็นๆนะคะใกล้ๆบ้านเลยค่ะมาถึง
เมนูหนึ่งนะคะเป็นของคุณแฟนและของคุณหลานสาวนะคะก็คือหมูสเต๊กค่ะน่าทานมากๆค่ะ
มาต่อกันที่น้ำมะยงชิดค่ะจะบอกว่าอันนี้ก็คือออกเปรี้ยวน้ำปั่น